มาฮอดบ้าน พ่อชัยแล้วครับผมมหาสารคาม สวัสดีครับพ่อชัยครับ
โอ้ยไม่เป็นอาจารย์
สวัสดีครับโอ้กำลังเห็ดเพนียดพูดถึงว่านี่
ผมครับผมไปเรื่อยๆ
ครับ ครับผมสวัสดีเขาพรรษาครับพ่อชัย
ครับผมครับผม
เอา แนวมาฝาก
อ๋อ มาทั้งสองเลยสิ นี่ตัวเดียว
แมนครับ ทั้งสองแล้วเนาะมีหม่องขังบ่ล่ะ
นี่นี่นี่กง
เฉลยจากไซโยก
โอ้
ครับอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
ครับผม
ครับเราให้พ่อชัยหาหม่องขังกันมาเบิ่งพะเนียดพี่น้องพุ่นน่ะ มีทั้งเถนมีทั้งค้อนบนกับค้อนบนเสียได้เอาไปนำมื้อนี้ล่ะ มี เอฟ ซี ถามอยู่พ่อเอ้าด่างคือขาดพ่อชัยคือบ่ทันใส่ด่าง
เอาใส่แล้วนี่เด้ ยังบ่ขาดด้วยล่ะ
เอานี่ไหมครับ
สารแล้ว
มันคือบ่คุ้มมันขั้นตบ
บ่คุ้มนี่ขึ้นไปที่
โอ้
ตบลงมานี่
โหดโหดแบบพัดนกเลย
เอาเห็นไหม หุบตบเตยอยู่นี่ล่ะ
อืม ครับโดยเฉพาะใช้สาธิตให้เบิ่งหน่อย โอ้ทุกเที่ยมันสิอยู่นำขั้นตบแม่นบ่
เออมันกันจบบัดนี้เฮ็ดเลยเฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดบ่อยู่ขั้นตบ
เฮ็ดเป็นหลายด่างแล้ว
มันบ่พลาดตัวบ่ใช่บ่
บ่บ่พลาดครับอันนี้ดีกว่า
อืม ดีกว่าตบ
ดีก็ตบ
บ่บ่ค่อยพลาดแม่นบ่ครับ
บ่ครับบ่พลาด
อืม
อันนี้บ่พลาดเลย
ครับครับเดี๋ยว จังว่ากันพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นขึ้นให้เบิ่ง ครับ รอบก่อนเอามา สิเป็นเฉลยหนองปือ
อืม
ตัวนั้นตัวมีปอกคานไหม
ครับ
ครับสู้นกเหรอที่พ่อใช่
โอ้ยสู้เลยได้นกตัวหนึงแล้วว่าซั่น
ห้วยฮะสิบ่ได้เอาขึ้นบ่
โอ้ยแบบขึ้นตัวว่ามาให้หมู่นี่
โอ้ยผมบอกเลยนะซื้อดอกเอาขึ้นไปได้หันกับเต็มเฮียนอยู่
อ่า
ครับบ่เอาดอกอันนี้มาฝากพ่อใช่ เอาจะน้ำพ่อใช่ได้บักหลาเด้อเฉลยใส่โยกดินี่ อืม กับเบิ้งกงคนพี่น้องมาทานขันเบิ้งค้อนเบิ้งหยังครับศิลปะ อันตัวหนึ่งมันถือเขาจิกผมขังใส่กันสิบตัวสิบมือไหม
โอ้ ครับโอ้ยมันก็คนละเฉดเนาะ
อืมตีกันห้องกุกๆอยู่
คนละเฉดมาจิกกันเนาะ
แต่ว่าหางขาดเดี๋ยวผมจับมัน
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังหางขาด
จับเศร้า เออ ครับ ปานนี้กะ นี่ต้องพอใช้กับเพิ่นเลี้ยงดีพอแล้วเอาตัวนั้นให้ร้านยุโกสุมไปเทียพอใช้
ครับตัวผสมไปทั้งสองตัวเลยดิ
สู่นกเลยติ
ครับสู่ทั้งสองเหรอ
ตัวหนึ่งมันอายุกงดีแล้วบอกปอขานั่น
เออตัวปอกขาเหรอมันสู่นกแต่ว่าสู่ทั้งสองเลยล่ะอาจารย์
อ๋อ ครับ
สู่ทั้งสองเลย
ไปในเฉลยเมืองการผ่านบ่กันสำหรับพอใช้ มัวมาให้
มูมันน่ะว่าสิพานเนี่ยมันเสียงน้อย
เนาะมันถึงเสียงหน่อยเสียงบ่มวนขึ้นตรงบ้านเฮา
เสียงเสียงน้อยวกมวนคือแตงโมนกบ้านเฮา
ครับมึงในเสียงไก่พี่น้อง
<laughs>
<laughs> พาเส้นน้ำไก่
ไกลทั้งหยังพุ่นล่ะ
สิมาเอาพะเนียดไปให้เอา
โอ้ครับ
ได้ตนศาสตร์พะเนียดห่างๆผ้าผ้าพะเนียดตั้งแต่ผมไม่ได้น้อยเป็นไหมพะเนียดเพิ่นไหมบ่เปลี่ยนไหม
โอ้
นกตัวบ่จักตัวแล้วอยู่หัน นกตัวก็ตายค่าพะเนียดกับพองกันกับนี้กันโอ้ยมาสนุกเอาเว้ย
เออยังพอสิแต่งเอาน้ำมันยังสิกิน
โอ้พะเนียด ยังหลายหลังอยู่ตัวนี้พี่น้อง
ก็เฮ็ดขึ้นไปเรื่อยๆอาจารย์
ไอ้ตานอยู่โรงพยาบาลนี่เลยพาไอ้ตานมาลอกตา
โอ้
พอใช้ก็เลยมาเล่นน้ำพอใช้ถาใส่นี่ไม่ยังนี่พอใช้ดำๆนี่
มันไม่ยุ่งเลยดอกครับไม่ยุ่ง
อืม
ไม่ต้องไม่ยุ่งเลยจะเฮ็ดไว้ที่หลัง
มื้อนี้ก็ไม่ยุ่งแต่นี่ โอ้ ฝ่าวโทรมาเด้อพี่น้อง ส่งให้ทั่วประเทศครับปุ่นนะ เมืองค่อนเนี่ย แล้วนี่หลังนี่บอกของผม
ฮะแต่แล้วแต่เสียว
หลังนี้ที่ว่า ผมจองไหม
อยู่ในอยู่ในอยู่ในบ้าน
เตี้ย ครับครับเดี๋ยวเสียพอใช้ออกมาให้เบิ่ง
เสียงไว้บ่ให้คนเห็นดอก
ป่วน
ว่าเสียว
กะเสียวตัวน้องเหรอเดี๋ยวเสียให้ ขึ้นอันนี้ให้เบิ่งอยู่เนี่ยพะเนี่ยเนี่ย มันเป็นจังไงเนี่ยระบบไหมนี่ เป็นตาบ่
ไม่ไม่ก็
พุ่นนะพี่น้องอุปกรณ์เครื่องมือเพิ่น นี่แหล้วแนวเฮ็ดให้ผู้เฒ่าบ่ได้อยู่ซื่อ
หลังตอนเสียงไว้แต่ก็สั่นไปแล้ว
ครับ
ซุ่มเสริมไทยมาถามว่าทั้งหลังนั้นไปใส่แล้ววะ โอ้ยอาจารย์เพิ่นเอาไปแล้ววะ
อืม <laughs> เอาเขาจะขึ้นหลังนี้ให้เบิ่งได้นี่ ขึ้นแล้วโยนผาใส่ปั๊บรถละ ครับพุ่นนะ พร้อมส่งลูกค้าทุกหลังครับพี่น้อง รับประกันความหมันกันใส่เปลี่ยนเนาะพอใช่เนาะ
อืม นอกจากจะใส่บ่เป็นซั่นล่ะ
ครับ ใส่อย่าใส่ให้สร้างเป็นสร้างอย่าใส่บ่สร้าง แต่กี้ผมใส่นกบ่เป็นเนาะหันค้อนออกต้นไม้ปีนเนาะพอใช่
<laughs>
พออาจารย์ด่าว่าซั่นโอ้ยเขือย้อนมันบ่เข้าแล้วแม่พอนะมันเข้ามามันบ่โดดพอนะ
เขาอยู่ของบ่เต้นดอก
บ่หันสั้นเรียกออกไปข้างนอกว่ามันเข้ามามันสิเหยียบสั้นเนาะแม่นดิ
บ่ บ่แม่นก็มัน
นกนกมันเข้ากลางต้น
มันเต้นมันเต้นอ้อมจ้อ
อืม
เต้นอ้อมเขาในยังค่อยเต้นออกนกจังหวะมันออกน่ะมันเหยียบอะ
แม่น ก็เลยโอ้ยเพิ่นเลยสอนวิธีใหม่ผู้เฒ่าโบราณนี่พี่น้อง อันนี้ก็ไม้พะยุงเนาะพ่อใช่เนาะ
ครับพะยุงหมดละสีดำๆซึ่งขาวเฮ็ดไว้
อืม
เพราะว่าพะยุงขาวก็มีนี่นี่หมู่นี่พะยุงใหญ่มาไว้นั่น
นี่ครับพะยุงแต่ว่าอันนี้ก็
ไปซื้อจาก
คันสิให้เพิ่นพ่น สนิมกันสนิมให้ก็พ่นได้ให้ได้ครับค้อนไม้แก่ เดี๋ยวพี่น้องสิเอาไปพ่นเองก็ได้นะครับ เก้าสิบเจ็ดเส้นเนาะพ่อใช่เนาะ
ครับโตสิบเจ็ดถึงเกือบ
เกือบเมตรครับ
เกือบร้อยพุ่นล่ะลางเที่ยก็เกินไปก็มีเพราะว่า
อืม แม่นคันคันเพราะว่าเพิ่นเสียดายไม้เพิ่นก็บ่ตัด
แล้วแต่ปลายมันดอก
อืม
เสียดายไม้เฮ็ดงามๆยาวๆมันก็บ่ มีปัญหาดอกมันทันนกคือเก่า
ครับอันนี้ก็ ไม้พะยุงคือกันครับผม พร้อมส่งทุกหลังนะครับโทรมาได้หรือสิมารับเองนะครับ คุมโนนศรีสวัสดิ์เทศบาลเมืองมหาสารคามครับจังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรพอใช้ใต้คลิป ครับมาหาเพิ่นอยู่บ้านก็ได้นะครับแต่ว่าคันสิมาซื้อนกคือแต่กี้บ่มีนกหรอกครับ ตอนนี้กำลัง พอใช้ผมได้ไฟเขียวแล้วเด้
อืมที่
กำลังกำลังติดต่อปลายทางว่าสิได้มาไกลมาแล้วเด้
สิได้มาแล้วบ่ โอ้ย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 
ใกล้ได้กินลาบงัวแล้วเด้
ครับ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 
ดีใจแล้วเด้
ดีใจแล้วดีใจแล้วดีใจนำ
ครับ มันไงง่องแล้วพอใช่ป่ะนี่
เออ
สิพาไปใช่ไปหากิน ปลาล่ำปลาบ่ละบัดนี้
เออ
ไปใส่เอ๊กว่าทีให้ทายายจมให้ไหม
อีหนึ่ง
ว่ากันอยู่ซื้อเที่ยวนี่
จมบ่จมดอกคันไปแนวจั่งซี้อยู่บ้านนอนซื่อๆแหม
อืม อืม ไปหาเปลี่ยนอิริยาบถตัวเนาะหลวงตามหาบัวว่า หาอาหารใจตัวเถาว่า ครับพร้อมส่งสู่หลังผมก็สิเอา เทนหลังนั้นครับไปให้เอานั่นจองไว้ตั้งแต่มาบ่หันละ
อืม
ครับอันนี้เจ้าของเสียเอาไป ให้แบ่งให้ เอฟ ซี ผู้ใดอยากได้ก็ ส่งให้ได้ที่จริงผมมักส่งค้อนบนพอใช่มันส่งง่าย มันบ่ยาวแหม
มันบ่ยาว
มันบ่เคียงกองเขานะ
แต่ว่าหลังนี้ยาวกว่าหมู่เดะอาจารย์
มันก็สิบ่เกินกันกับหมู่นี่ดอกติบ่สิบ่
บ่เกินกันประมาณ สามสี่ เซนนี่ล่ะ
เฮ้ยบ่เกินนั้นดอกอืม
เพราะว่ามันเสียดายไม้ไหม
อืม
คันสิตัดออกก็เลยคิดจังหวะนี้เบิ่งกันนะเฮ็ดลองเบิ่งกันนะว่าซั่นเนาะ
ครับ
ครับ
นี่สดๆร้อนๆครับพี่น้องมี เอฟ ซี ถามอยู่หน้าเฟซอยู่ เพื่อสนใจก็ส่งได้เลยส่งมือวันเสาร์ก็ได้ เพอผมกลับสมุทรปราการวันเสาร์เด้วันอาทิตย์เขาให้ไปนั่งหน่วยเลือกผู้ใหญ่บ้านไหม
ผู้ใดเห็นมาก็มาเห็นหลังนี่ล่ะ
อืม
ว่าในรูปไหมว่าซั่นว่าหลังในรูปไหมครับว่าโอ้ยอาจารย์เพิ่นเอาไปแล้วว่าซั่นเนาะ
อืม
โอ้หลังนั้นไหมพอนะ
ครับจะได้คือกันแต่ว่าผมสิไปให้เอาผมผมบ่ได้ไปขายให้ผู้อื่น
บ่ยาก เฮ็ดไม่ก็ได้ดอกก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
แม่นเฮ็ดใหม่ก็ได้สร้างบ่ทัน
มันบ่ยากดอกครับเรื่องเฮ็ดจั่งซี้ว่าซั่นดอกอืม
สร้างบ่ทันหนีไปเมืองนอกเมืองนาเนาะ นี่เด้พี่น้องเพิ่นขึ้นไว้ก็ได้ ไม่ใช่ บัดนี้ก็ ก่อนสิมาบ้านก็สิขนเชลยเมืองกาญมาอยู่จัก ยี่สิบโตพุ่นล่ะ
โอ้ได้หลายตัวนี่แหม
บ่บ่แม่นต่อเองนี่
เอ้ เจ้าต่อนำติ
<laughs> ไปล่าสุดบ่หันไปท่องพระภูมิก็ได้ตัวเดียว
บ่แม่นซื้อเขาติ
โอ้ยซื้อเนี่ยแหละเนาะ
ห่วย
ซื้อดิพอใช้มันเขาไปต่อยากไอ้ค่าน้ำมันเขาเนี่ย
อืมคือกันกับผมนั่นล่ะคือกันกับอั่นอยู่นี่แต่กี้ล่ะไป
ซื้อเบียร์กันกินมาซั่นล่ะ ครับ อืม
คันสูบ่เลี้ยงเอามากูสิเสียดายสูก็เอาตัวละยี่สิบสามสิบห้าสิบบาทไปซั่นดอก
แม่นดีกว่าเพิ่นปล่อย โอ้ยให้เขาตัวละร้อยตัวละร้อยห้าสิบสองร้อยพุ่นแล้ว
ตัวละร้อยตัวละหยังไปซั่นดอกเขา
แม่นตัวได้เสียงดีก็หาหลายกว่านั้น
ครับ
ซื้อเสียงซื้อคารมมัน
ก็เลยเสียดายนกเดี๋ยวตัวนกซั่นดอกสูสิว่าไปถิ่มไปคาลาบกินว่าซั่นดอก
ครับ แม่น บ่บ่ลาบจักเที่ยเดะผม
โอ้ยบ่ลาบไม่ใหญ่ก็บ่ลาบจักเที่ย
อืม เขาเจ้าอั่น ไปถามขายนกให้อยู่บ้านเขาเจ้าใส่ดังเอานกไปลาบบ่ครับนกหยังนกเขาโอ้ยผมเลี้ยงนกเขาแม่ว่าซั่นดอก บ่เฮ็ดดอกแต่ว่าสมัยโบราณเพิ่นกินอยู่ล่ะ แต่ว่าผมมันเอาพอใช้ขึ้นมานี่
นี่เด้อบัดนี้ขึ้นจั่งซี้
อืม เดี๋ยวอย่าบอกจักหน่อยพี่น้อง
นี่ขึ้นง่ายๆนี่
อืม
นี่ขึ้นง่ายๆนี่
หลอกเลยพอใช้หลอกถิ่มผาใส่เลย รีวิวให้ดูเลยนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สิเอา ห่วย ตัวได้สันพอใช้ดินอยู่นี่
โอ้ยนก ตัวใดอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
มันบ่หนีติ
มันบ่หนี อ๋อคือบ่สูงหรอ
แต่งจังหน่อยพี่น้องเพอเห็นเขาแต่เห็นแล้วไม่ไหมครับ มันตอนนี้ขึ้นเบิ้งเลยเหรอเขาจะทักตะไคร้ใส่นี่ไม่ไหมสดสดร้อนๆ นั่นไหมผาไหมพอใช่ผาสีแดงไหมครับ
มันใหญ่โพดมันใหญ่โพด
นี่นี่นี่ บ่ มันเบาโพดมันบ่ดีดอก <laughs> ว่าซั่น
บ่ถึง
เออน้ำผาเซ็ตไก่ตีน เรียบร้อย ครับ
นี่ล่ะก็อยู่ซั่นนี่ล่ะไปบ่ได้
อืมแล้วสิเปิดอัน
ย่ำย่ำห่างก็จับจังซี่เลยอาจารย์นี่
ครับ
นี่นี่ง่ายๆนี่ขึ้นมาแต่ว่าเจ้าแม่นของตารางนี่
อืม นั่งว่า
มันมีอยู่หู้อยู่แล้วนี่ตัวอืม
ครับ เอามาอีกรอบนึงก็ได้ ปึ๊บเรียบร้อยครับผม เอาส่งไปภาคใต้สุด
นก นกมันนกมันบ่เบาเท่านี้ดิ
โอ้ยมันหนักดิลงแห้งพร้อม
<laughs> เต้นใส่ย้วยเลยดิอันนี้ผาบ่เบาลองมึง
แม่น ลังเทียเขาเห็นเงินมันแข็งๆให้มันยืนคู่ผลตัว
บ่บ่เอาอันแนวนั้นมันนกเฮ็ดให้นกตัวนี้เกลียด
อืม บ่
ครับ
อืมเอาคู่คักๆจังเหยียบกับจังรันกับมีหมู่นึง
อันนั้นมันนั่น มันแห้งโพด
บ่
มันนั่นโพด
อืม ปั๊บเรียบร้อยเอามันมาเด้อครับผู้เสียเอาไปก็ได้
<laughs>
ครับ เอาพอใช้เอาหลังนั้นลงมารีวิวให้ เอฟ ซี เบิ่งหน่อย
ครับ
ถ้าเดี๋ยวเขาสั่งอยากได้แบบหลัง ที่อาจารย์เอาไปให้เอาว่าสันว่างสี่รถ มันหลายหลังจักสิว่าหลังใดเนาะ
อืม
อืม
นี่มัน มันยุ่งขาว
นี่ครับ อันนี้ไม้พยุงทองนะครับนี่
ยุ่งทอง
อันนี้สร้างไปให้เอาโดยเฉพาะเลย ผมเอานกเฉลยไปถิ่มแม่น้ำเล่าทั้งนกทั้งนกฝึกดีด้วยหันกันเลย
อืม
อันนั้นแหละผู้สอนเลี้ยงนกพี่น้องกันนามสกุลเดียวกันเลย เป็นพี่น้องทางพอ อายุหลายเลยดิพอใช่แต่ว่าปีนคือเขาวะ
โอ้ยไปหาปีนมันนะ
โอ้ยแต่งเพิ่นเพิ่นมัก
ว่ามันแนวดอก
เพิ่นแต่ง งาใส่ได้เพิ่นว่า หักเพียดใส่ดีๆพุ่นแล้ว ค้อนบ่ปอดกับบ่ใส่ได้เดินใส่นกก็ได้ผมใจสิขาดผมไปนำบ่ได้ดอกคอน นั่นพอใช่ผ่า ปั๊บเรียบร้อยเอ้า มัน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 
อันนี้ไม่แก่
ครับ จังว่าถามพอใช่นี่แหละว่าตำราผู้เฒ่าเก่า แต่ว่าขันกุ๊กหนึ่งเฮียกุ๊กนี่เพิ่นเลี้ยงบ่พอใช่สมัยตะกี้ บ่เลี้ยงเลยเนาะ
เทิงแหงนดูดาวซ่องดาวก็บ่เลี้ยง
บ่เลี้ยงแต่ขัน
คันสองกุกเหียกุกได้หมด
สองกุ๊กขึ้นไป ได้หมด อืม
แต่แต่สองขึ้นไป
ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นเป็นหยัง
บ่มีเป็นหยังมีแต่โศก
ครับเอา ให้ได้ง่ายมาก่อนพอใช่สิพาไป ลองบัดนี้ไงง่องเลยบัดนี้ มึงมึงเอาไปใช้เอาขึ้นมาเบิ่งไล่นะครับ เอฟ ซี เบิ่งไล่นี่ครับคันสร้างแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ามูลค่าที่เพิ่มขึ้นน้อยนึง เพราะว่าใช้เวลาโดนเนาะพอใช่เนาะ อันนี้เป็นไม้ยุ่งนะครับ
นี่ละนี่นี่มันบ่นี่
นี่นี่ไม้ยุ่งนี่ครับนี่
ใหญ่มาไว้นี่ซอยมาไว้
ครับ
ไปซื้อเขามา แผ่นละสามสิบบาท
อืม
เขาเอาน้ำสามสิบบาท
อันนี้ทอนอันนี้เป็นค้อนแก
กันเลียด กันเลียดแล้วเขาน้ำร้อยหนึ่ง
อืมแต่คำว่าเฉลี่ยเอา
กันว่าท่านเลียดจังสี่เขาน้ำสามสิบบาท
ครับ ท่านใดสนใจเพนียดก็จังโทรมาหาเพิ่นครับวันนี้ผมสิเอาค้อนบนครับ อันนี้ไปเทนไปให้เอา จะกลับไปรับแม่บ้านซะนี่นั่นเขามาลอกตา
อืม
นี่นี่สุดท้ายเวทเท่านี้แหละ มันจะได้คิ้วเข้าไปบ่หัน โอ้ ค้อนเมืองค้อนครับหรือสิสั่งตะค้อนไปขึ้นเองก็ได้ เฮ็ดให้ได้คือกันเนาะพ่อชัยเนาะ
ครับ
มูลค่าก็เว้ากันอีกเทื่อนึงครับเพิ่นก็เอาแตะค่าไม้กับค่าแรงเพิ่นนั่นล่ะพ่อชัยเพิ่นบ่ได้เอาหลายดอกเนี่ยพี่น้องอุปกรณ์เพิ่น พอได้ให้ผู้เฒ่า ได้ใส่เงินนะครับ
มันค้อนไม่เสียบ ค้อนไม่เสียบค้อนไม่เสียบสองหลัง
ไม่ ค้อนค้อนไม้สังขายไปแล้วดิ
ฮะ
ขายไปกรุงเทพแล้วเอาหลังที่สองหลังแรกไอ้ตาลส่งให้
เตี้ย โอ
หลังแรกเอาอยู่นี่
้ เออ
หลังสองผมผมส่งมาหัน
ครับ
ไปแล้วไม่ไม่สัง
ไปแล้ว
โทรมาเลยยังบ่ครับปะนะยังเอาซั่นดอก
ไอ้สัง
เอามาให้ผมนะหม่องเก่าว่าซั่นก็ส่งคือเก่า
อ๋ออ๋อ
เขตดินแดงกรุงเทพ
ครับ
ครับ เดี๋ยวสิเปิดให้พ่อชัยเบิ่งเนี่ยลูกค้าอยู่ยโสธรเขาเอาไปเขาหมานอยู่ เขาว่าเขาต่อเถนธรรมดามันบ่ค่อยเข้าบัดนี้นกมันมันชินหรอไหมครับ
อ๋อ
บัดนี้พอเอาค้อนบนไปมันมันถือพะนะว่า
เตี้ย
ครับ
โอแมนอยู่นกสายไฟ
บอดี้นกยโสธรนกป่าเขานี่เหรอ
โอ้นกโอ้นกยโส
อืมแถวเรื่องนกท่านี่แหมบ่ไกลดิ
แล้วพวก ว่าก็ไปหันที่เรื่องนกท่าแต่ว่าก็ได้อยู่
แม่น นกหลายดิเขาว่าฟังพุ่นก็หลายพอใช่ฟังอีหยังที่สิไปทางมุกดาหารก็นกหลายอยู่
ไอ้ออกไปทางไอ้
ป่าบักกว่ายาง
ป่ายางบ้าน
มันค่ำเหมืองกลางมันหยังพุ่นน่ะ
บ้านบ้านนั่น บ้าน
ค่ำตากลางค่ำหยังบ่ทางพุ่นล่ะ
บ้านบ้านตะกร้ากับบ้านบ้านดอนตากลาง
เออ ครับครับดอนตากลาง
เออ ว่านกตัวใหญ่ๆ
นกหลายอยู่ ครับ มันมันจะเป็นนกจากดงแม่เพจลงมาบ่เถาะ
มันนี่ เออจากตีนดงแม่เพจลงมา
แม่นแม่นครับแถวนี้นกหลายอยู่เดี๋ยวให้
แต่ว่าขึ้นไปทั้งพุ่นเขาห้าม
โอ้ยมันเป็นเขตอุทยานดิ
มันฉีดอุทยาน
เขาจับปล่อยทั้งนกต่อทั้งนกดีได้เลย
มันติดกับไก่ฟาร์มไก่เขา
แม่นครับเขาบ่ให้ต่อแต่ว่าคันลงมาหาทงหน้าสิเขาบ่ห้าม
ไม่ตัวคันลงมาพี่ได้
ครับ
แต่ว่าเขตนั้นมีแต่เรียนไก่แต่ว่าหังเสียดายลักเขาไปต่อทีหนึ่งก็บางหนึ่งเขาหนึ่งหนึ่งหนึ่งเฝ้านี้ว่าซั่นเขายางน้ำกลน พอมาแล้วนั่นว่าซั่น
ผมไปราชบุรีแล้วป่าใหม่เขาขี่รถน้ำกรดเลย
อืม ครับ
โอ้บ่จังอยู่ดอกสนุก
ว่า พอมันขี่รถจบไปพวกพอกับสวนออกมาพอดี
อืม เกียบแล้ว
<laughs> เกือบ นี่นี่หนึ่งว่าต้องมาอีกมันบ่เป็นท่าดอกจังซี่ว่าซั่นดอกอย่าไปเอาโถแท่งมันไหนก็จะเอาเท่าเฮาว่าซั่นดอก
แม่นครับแต่ว่านกมันหมูเขาหวงหวงนี่นกมันเก่งๆนี่เด้หั่น
มันก็โตมัน
อืม อืม
หนีก็โตมันหนีคนมันก็เข้าไปอยู่ในหันล่ะบ่ห่วง
ผมไปต่อสายเมืองตะกี้เนาะอยู่แถว จตุจักรเนาะเสียงดีดีอยู่ในเฮียนคนรวยนั่น
ครับ
มันบ่ออกมาดิ
บ่บ่บ่ออก
มันก็อยู่จับอยู่อั่นเทิงหลังคาเขานั่นล่ะ
คันต่ออยู่ต่ออยู่ในบ้านจังซั่นบ่ออก
อืมมันหวงบ้าน
ครับของบ้าน
เนี่ยผมสิ้นเดือนนี่คันบ่คันบ่ติดภารกิจหยังว่าสิไปเพชรบูรณ์ว่าสิไปหาเฉลยอำเภอลมเก่า
โอ้ยนกลมเก่านกลมเก่านี่มันเป็นจั่งใดวะสู้นกบ่โดน
อืม บ่นกลมเก่าไปหาอำเภอ
ครับ จำไปซื้อมา
จังหวัดเลยจังหวัดเลยไหมพ่อชัย
นก จังหวัดเลยเนี่ยนกลมเก่าบ่ค่อยทนปานใดวะ
อืม เราจะมาลองเบิ่ง
จากภูเขียวขึ้นมาจั่งค่อยแม่นจาก
มาหาชุมแพเพีย
จากกันเขานกหานกเขาลงมาพุ่น
โอ้มาหา
ครับ
ขอนแก่น
อ่าคันขึ้นคันขึ้นไปพุ่นจากจากเป็นจั่งใดบุ
ครับ อืม
เพราะว่าไปเอามาใส่หลายตัวแล้วมันบ่มันบ่ค่อยเริง
ครับ เป็นจั่งซั้นติ
แต่กี้ก็เล่นนกภูเขียว
อืม
นกชัยภูมิเก่ง
ครับ
ทนอีหลีนกเก่งสู้สู้หมดมื้อ
อืม
ตัวอยู่ในบ้านพุ่นตัวหนึ่งบักกันสายแก้วอยู่ในบ้านสามกุก
เอามาเอามาแต่ถึงอีก
เอาเข้าไปเบิ่งหลังๆนี่เด้ไปเอามาอั่นเฮ็ดกรงไว้ให้เขา
ไปบ้านน้องนกเขาเนี่ย
ไปบ้านน้องนกเขานี่
โอ้ซื้อบ้านกับบ้านน้องนกเขาเด้พี่น้องอยู่สระแก้ว
เออ
เอามาโซ่กันนะพ่อชัย
อยู่
หลงปากแล้วบัดนี้ที่ที่จริงนี่สิสิเอาไว้ที่บ่ให้คนเห็นนี่ยันยันบ่ยัง
โอ้ยบ่ให้เห็นแล้วตัวนี้
<laughs> วันนี้ออกปากแล้วมีนกสามกุกบัดนี้
เพราะว่ามัน ของฝากเขา
อืมเอา
นกลูกผสมดอก
อ้างพร้อมนี่นี่ เป็นนกลูกผสมเนาะพ่อชัยเนาะ
ลูกผสม
สามกุกห้อย
นกสามสามกกสองขันว่าซั่นเขาเอิ้นว่า
อืมเดี๋ยวมันคันให้ฟังครับ สอง สาม สามคำ อ่างสามคำ โอ้ เสียงพอดี ไปแต่ฟังเนาะพ่อชัยเนาะ
ครับ
เป็นนกเน้นฟังบ้าน
ขันมัดมือมื้อนี้เป็นพรๆมันหวดเที่ยง
อืม มันพระสิดอก
แม่น
เป็นวันพระนำ ไปแล้วอั่นค่อนบนนี่ส่งไป ส่งไปกรุงเทพนั่นละ
อืม
เทนก็ส่งไปกรุงเทพสองหลังเที่ยวไปล่าสุดเนี่ย อันนี้นกจากบ้านหนองนกเขานะครับ จังหวัดสระแก้ว พี่น้อง
มันเต็ม
โอ้กรงชุดนี้คืองามแต่พ่อใช่
นี่ก็คู่อ่าง
ฮะ
ฮะ
กรงชุดนี้บ่ได้ใส่พัดลมเฮ็ดคืองามแต่
<laughs> ว่าเฮ็ดไว้ใส่ตัวนี้ล่ะ
อืม
ก็มันได้มาแล้วก็เลยใส่กรงน้อยๆไว้ก็เลยเฮ็ดใส่ตัวนี้
ครับ
มันมาจับอยู่โอ่งนั่นล่ะก็เลยเอาจับไว้มันบ่แม่นนกไทยเฮาดอก
อืม นกตัวไหนล่ะพ่อใช่
นกต่อดินเขาคือ
ติ
ครับ
ตัวดินเขาหลุดติ
บ่หลุดดอกผมว่า
เขาปล่อย
มันนั่นสิขาดเมียแล้วเขาลักปล่อยของเขาอัน
อืม
อ้ายอ้ายลักปล่อย
อืม
ได้ยินข่าวว่าซื้อมาตั้งสี่ห้าพันจ้ะ
ติ
ครับ
เขาฮู้บ่อยู่นี่บัดนี้
บ่บอก
ติ โอ้สับอ่างพร้อม
อืม
นกดินเขาตีมันก็สิแม่นคือเขาวานแล้วนี่
<laughs> ต่อดินน้ำเป๋ขาเป๋ข้างหนึ่งตัว
เตะมันบ่หยังดอก
บ่มันเป๋หรอกมันเจ็บซื่อ
แม่น โอ้มันก็งามอยู่ดีล่ะ บ่ขี้ร้ายเดิพ่อชัยเอ้ย
ๆได้ยินข่าวว่าเขาซื้อมาถึงสี่ห้าพันว่าซั่น
อืม สายมาเลบ่นี่เดี๋ยวเบิ่งโตนี่
เขาวางซั่นล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งสิว่ามันนกมาเลแล้วนี่ เฮ็ดไว้ถ้าผมจะบะได้ได้ออกพรรษาเด้อส่งนี่เด้อ
เฮ็ดวันนี้ก็เฮ็ดจุ่มอ่ะ
แม่นบ่ต้องใส่พัดลมเด้อเอาแบบนี้เด้อเด้อ
บ่ใช่ดอกผมว่าก็สิบ่เฮ็ดใส่ดอกพัดลมนี่
เอาแบบนี้เด้อนี่เด้อ
ครับ
ยินบ่เอาซ้ำนี่หมดเลย
ครับ
ค้อนเอาค้อนไม้สังเด้อพ่อชัย
แต่ว่า
ค้อนเหยียบมันไหม
นี่สังมันก็บ่ค่อยได้ไปเอาแต่ว่าสิเอามาอยู่ดอกสิไป
บ่ บ่คันบ่ได้ก็ค้อนเคลียร์ใส่ตันเฮาก็ได้ดอกผมบอกไปจังซี่ดอกแต่ว่าอยากได้ทรงนี้ไหมนี่ไหม
ครับครับครับ
มันกันนกนกกระจอกได้พุ่นตัวนี้
ครับ
อืม งามอยู่ครับหลังนี้หัวคันบ่ฆ่านกผมเอาเลยดินี่ ไล่นกออกแล้วดินี่
<laughs>
เอาไว้ใช้เอาน้ำใส่นกก่อนหมู่นั้นนี่ครับมันสิตายดิ
โอ้ยได้เรียนเถอะลูกได้เรียนเถอะ
ร้านตีครับนี่
หลาน
อืม ร้านไส้หัวแก้วหัวแหวน สิ แม่สองมือหนึ่งก็ได้เมื่อตัวมืออื่นก็สิเอานกไม้ไปฝึกเล่น
อืม
ครับไปหาฝึกเล่นต้นไก่ปืนนั่นแซมพะเนี่ยที่พ่อใช้เอามาปลูกมันเป็นบ่
เป็นเสียงปืน
แม่น
ก็เอามาปลูกมันเป็นอยู่แต่ว่าของผมมันเป็นได้เชียร์ดูหลายมันเลยตาย
เต โอ้
ได้เชียร์ดูมันเลยตาย
เราเสียพ่อใช้มัน เอาน้ำใส่ให้นกไม้พี่น้องคันนึงฉันก็ให้ลูกหลานเขาไปช้ำไว้ทานก นกเดือนเดือนพฤษภานี่เด้อ
อืม
พฤษภาปีหน้าจึงสิพ่อฝึก
บ่ทันได้นั่นดอกรุ่นนี้ก็สิเอาไว้แต่ฟังแล้วให้จากอาจารย์อยากได้ขึ้นก็มาเอา
โอ้ยเอาขึ้นไปยังไม่ได้คนมาให้ตัว
บ่มีเป็นหยังดอก
แต่ตอนนี้กับนกอยู่ของสี่ตัวมันนี้อยู่สมุทรปราการนั่น ว่าได้รับได้บอกกับเพิ่นไว้ซื้อที่บอกคู่วางเลยเอาดิเดี๋ยวนี้ ใจบ่อยากซื้อนกอีกเพราะว่าผมบ่มีหม่องขัง ห้องซ้ำห้องนอนพอใช่นี่ไหม
โอ้
คนนกกับคนนอนนำกันไหม มันสิเจอจังไดเนาะ
<laughs>
ก็เลยบ่อยากซื้อนกอีกดอกแต่ว่าโอ้ถึงว่าได้รับปากเพิ่นไว้แล้วถึง นำคู่หมอตั้งแต่ก่อนสงกรานต์พุ่นน่ะ
โอ
เพิ่น้บ่ว่าเดะตะกี้อะ ให้ฮอด สี่พัน พุ่นนี่ สี่พันห้าร้อย พุ่นละ บัดนี้เพิ่นติดธุระบ่ได้ต่อก็เลยเอ้า ผมสิเอาไปดูแลให้ดอกอ้ายว่าซั่นดอก ครับ
โยดลูกโยดเป็นหยังคือเรื่องตีนนี่
มันคนเสื้อเสียสีขาวมันยางผ่านมัน เอาพอใช่สิได้ไปเอานกตัว ครับจังสิมายามใหม่พุ่นล่ะ เดี๋ยวสิได้ลงมาเดือเรืองอยู่สิได้มาหาอยู่ดอก
ครับผม
ครับ เดี๋ยวคัน เอฟ ซี สั่งพะเนียดกะ ผมมีโทรบอกไอ้ตาลเขามาเอาไปส่งให้ มื้อนี้มันเก้าสิบเจ็ดมาสู่หลังบ่นี่มันเป็นเมตรพุ่นตัวนี่หลังนี่
มันเดือดมันเป็นเห็ดน้ำไหม้ผมก็เลยเฮ็ดใส่ไม้ไป
อืม
เดี๋ยวได้ไหม
พอใช่เอาตลับเมตรมาวัดให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ตัวใด เพราะมันยามส่งนี่มันสิได้ต่อกล่องบ่หยังดอก ค่าส่งก็แพงขึ้นเด้พี่น้องคันคันต่อกล่องนี่ครับ มันบ่คือกันเด้ โอ้ย โอ้ยโทษๆพ่อชัย เอาดึงไป
ร้อย ร้อยสี่เส้นผม
อืมร้อยสี่เส้นเมตรสี่
ครับ
เมตรสี่หลังนี่เมตรสี่
สี่เส้นนี่แหละโม่ไม้ไม้นี่แหละ
เออเมตรสี่เอาตะกี้เก้าสิบเจ็ด
เสียดายไหม
ครับตอนนี้เป็นเมตรสี่นะครับเด้อความยาวหนึ่งเมตรสี่เซน น้ำหนักประมาณบ่เกินห้าขีดครับ ไม่เกินห้าขีด
น้ำหนักน้ำหนักอ่ะ
อืม
น้ำหนักสี่ขีด
สี่ขีดครับบ่เกินนี้ครับพี่น้องไม้พยุงทั้งหมดนะครับท่านใด สนใจก็จังมาหาเพิ่นหรือว่าโทรหาผมก็ได้ครับ แล้วสิ พาพี่น้องไปเบิ่งนกคู่อ่าง อยู่กาสิน อาจสิบ่ได้ไปฮอดบ้านเพิ่นดอกมันไกลเสียเพิ่นมาออกมากันทลานี่แหมพ่อใช่
อืม
เอามาส่งรถสองเห็นดอกละนกว่าซั่นดอก ไปก็สิซ้ำเก่าหั่นตัว
ครับ
อืมขี่ห่านขี่ไปนำทางนำบ้าน
นั่งเทียกับสี่หานั่งเทียกับสาม
อืมครับเอาพอได้เป็น มงคลเฮียน
ครับ
ครับเป็นสันนะพอใช่เด้อ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับ